ศาลอาญากรุงเทพใต้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีหมายเลขดำที่อเศษเจ็ดร้อยหกสิบสี่ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีหมายเลขแดงที่อเศษหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างพรรคภูมิใจไทย โจทก์นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์จำเลยเรื่องหมิ่นประมาทความผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ลหุโทษ หนึ่ง จำเลยหมิ่นหมิ่นประมาทโจทก์หรือไม่ศาลเห็นว่าจำเลยมีเสรีภาพในการพูดและการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสี่ และเนื้อหาถ้อยคำที่จำเลยกล่าวเป็นข้อเท็จจริงซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าตามเมืองใหญ่หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเช่นย่านสุขุมวิทถนนข้าวสารเมืองพัทยาและภูเก็ตมีร้านจำหน่ายกัญชาเปิดให้บริการอยู่เป็นจำนวนมากประกอบกับมีข่าวปรากฏเป็นที่ทราบอยู่บ่อยครั้งว่ามีเยาวชนเสพหรือติดกัญชา ดังนั้นแม้ถ้อยคำที่จำเลยกล่าวจะเป็นการโจมตีนโยบายที่โจทก์ใช้หาเสียงในการเลือกตั้งครั้งก่อนก็ตามแต่จำเลยก็มิได้ใส่ความโจทก์ด้วยข้อความอันเป็นเท็จเพราะจำเลยกล่าวความจริงและเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตทั้งเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรมอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ที่ผู้รับมอบอำนาจโจทก์อธิบายว่าโจทก์มีนโยบายให้ใช้กัญชาในทางการแพทย์นั้นเห็นว่าตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏการใช้กัญชาได้อย่างเสรีหมายความรวมถึงการใช้เพื่อสันทนาการด้วยจึงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่านโยบายกัญชาเสรีทำให้เกิดผลดังที่จำเลยกล่าวการกระทำของจำเลยจึงไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท สอง จำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ส ศูนย์จุดสองห้าหกหนึ่ง หรือไม่ ซึ่งตามมาตรา เจ็ดสิบสาม ห้า แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวมีบทบัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือการซักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ห้า หลอกลวงบังคับขู่เข็ญใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองในข้อนี้ผู้รับมอบอำนาจโจทก์เบิกความอธิบายว่าจำเลยกล่าวถ้อยคำอันมีลักษณะเป็นการซักชวนผู้คนซึ่งมีสิทธิเลือกตั้งใช้อิทธิพลคุกคามเนื่องจากจำเลยเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านความคิดที่สามารถชี้นำสังคมได้อินฟลูเอนเซอร์ใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของนายอนุทินและผู้สมัครในสังกัดของโจทก์รวมถึงโจทก์นั้นศาลเห็นว่าแม้จำเลยเป็นผู้ชี้นำทางความคิดให้แก่กลุ่มบุคคลบางกลุ่มได้ก็ตามแต่ตามเนื้อหาถ้อยคำตามคำฟ้องประกอบกับความหมายของคำว่าคุกคามตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. สอง พันห้าร้อยสี่สิบสี่ หมายถึงแสดงอำนาจด้วยกิริยาหรือวาจาให้หวาดกลัวหรือทำให้หวาดกลัวตามข้อเท็จจริงและทางนำสืบของโจทก์ไม่ปรากฏว่าจำเลยแสดงอำนาจให้ประชาชนหวาดกลัวทั้งไม่ปรากฏว่าประชาชนที่ไปฟังคำปราศัยดังกล่าวเกิดความหวาดกลัวจำเลยจนต้องลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์หรืองดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครของโจทก์การกระทำของจำเลยจึงไม่อยู่ในความหมายของคำว่าใช้อิทธิพลคุกคามและบังคับขู่เข็นอีกทั้งไม่ถือว่าเป็นพฤติการหลอกลวงหรือใส่ร้ายด้วยความเท็จเนื่องจากศาลวินิจฉัยในตอนต้นแล้วว่าจำเลยกล่าวความจริงส่วนการกระทำที่เป็นการจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองนั้นไม่ปรากฏพยานหลักฐานโจทก์ที่ชัดเจนจำเลยจึงไม่มีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบสาม ห้า สาม ข้อหาว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เลื่องลือจนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยแปดสิบสี่ หรือไม่เห็นว่าเมื่อจำเลยกล่าวความจริงในคำปราศัยจึงไม่อาจถือว่าจำเลยแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เลื่องลือในหมู่ประชาชนทั้งไม่ปรากฏว่าประชาชนเกิดความตื่นตกใจประการใดการกระทำของจำเลยจึงไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยแปดสิบสี่ เช่นเดียวกัน ดังนี้คดีของโจทก์ไม่มีมูลความผิดตามฟ้องพิพากษายกฟ้อง